สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาอัปเดตต้นลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ เป็น ลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกไว้เมื่อวันที่ 13 เดือนมกรานะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนมกรานะคะ อีก 2 วันก็จะครบ 2 เดือนพอดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ดอกของเขาก็เริ่มที่จะคลี่แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ดอกของเขาเริ่มจะคลี่แล้วนะคะ แต่พอดีว่าเจอพายุนะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ แล้วมุมเกษตรเนี่ยไม่ได้มา เอาไม้ค้ำนะคะ เขาก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ละต้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าสีอะไรเป็นสีอะไรนะคะ รอตอนเขาบานนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเขาก็เอ็นเอียงแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเขาก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆก็อาจจะเป็นสีชมพูนั่นแหละต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาบานมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการมัดเขานะคะ มัดเขาให้เขาตรงๆนะคะ ก็จะไม่ใช้ไม้ค้ำนะคะ ก็จะใช้วิธีการมัดเอานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นริบบิ้นหรือว่าเชือกอะไรที่สวยๆมามัดได้นะคะ แต่มุมเกษตรเนี่ยจะใช้เป็นเชือกฟางนะคะมุมเกษตรปลูกกระถางละ3ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็พอดีเลยนะคะ ก็รวบเขารวมกันตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้แต่ละต้นเนี่ย เท่าๆกันนะคะ มุมเกษตรก็จะทำการมัดเขานะคะ มัดให้เขาเนี่ยอยู่กันตรงๆแบบนี้นะคะ ใครที่จะใช้เป็นไม้ค้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าใช้ไม้ค้ำได้เนี่ยจะดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม้ค้ำนะคะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีของมุมเกษตรได้นะคะ ก็คือเราเนี่ยรวบเขานะคะ ให้เขา คือมุมเกษตรปลูก3ต้นแบบนี้ใช่ไหมคะ มุมเกษตรก็จะรวบให้เขาอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เขาก็จะตรงกว่าเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะ ไม่เอ็นไม่เอียงนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ สูงมากนะคะ มุมเกษตรก็จะทำการมัดเขาด้วยนะคะ ถ้าใครที่ใช้เป็นไม้ค้ำได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าไม้ค้ำเนี่ยจะช่วยให้เขา แข็งแรงนะคะ พอดีอีกต้นหนึ่งนะคะ โดนไก่จิกตอนที่เขายังเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่2ต้นนะคะ มุมเกษตรก็จะทำการมัด เขาไว้นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีเวลาไป ตัดไม้ไผ่หรือว่าอะไรไม้ค้ำมาค้ำนะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีของมุมเกษตรได้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้วิธีง่ายๆเนาะ ใครที่อยากจะให้เขาสวยงามนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นริบบิ้นนะคะ หรือว่าโบนะคะ มามัดมาผูกเขานะคะ เขาก็จะสวยงามกว่านี้นะคะ ของมุมเกษตรเนี่ยก็จะใช้เป็นเชือกมัดลวกๆเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะ มามัดเขาให้สวยงามกว่านี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงจะเอาแค่นี้นะคะ แค่ให้เขาตั้งตรงก็พอนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แก้มเขาเริ่มแดงนะคะ เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้เลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ดอกเขาเริ่มบานแล้วนะคะ นี่นะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงโฟกัสไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ อย่างที่มุมเกษตรบอกตั้งแต่ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องของมุมเกษตรมาตั้งแต่ต้น ก็คือต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่เขา ตอนที่ได้มาเนี่ยก็คือเขางอกออกมานิดเดียวนะคะ แล้วเวลาเราลงปลูกเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงนะคะ สมบูรณ์นะคะ ส่วนต้นอื่นๆเนี่ยจะเป็นต้นที่ตอนมาเนี่ยเขางอกยาวแล้วนะคะ ทำให้เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ดอกเขาก็ยังมานะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็กำลังจะบานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเขาก็น่าจะบานแล้วนะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูถึงความสวยงามของเขานะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ สมบูรณ์มากนะคะ มีถึง6ดอกนะคะเพื่อนๆ มุมเกษตรปลูกชุดนี้จะเป็นพันธุ์สูงนะคะ เขาก็จะสูงนะคะ ต้นนี้ก็น่าจะเมตรกว่านะคะเพื่อนๆส่วน3ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะแคระนะคะ แต่เป็นพันธุ์สูงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาบานเสร็จในมุมเกษตรจะบำรุงหัวนะคะ แล้วก็เอามาปลูกในฤดูถัดไปเขาก็น่าจะสมบูรณ์กว่านี้นะคะเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนการปลูกนะคะ มุมเกษตรก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองไปติดตาม ดูคลิปเก่าๆของมุมเกษตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขาบานหรือว่าวันไหนที่เขาบานเนี่ยมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงามของลิลลี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลิลลี่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลามาตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลิลลี่นะคะ มีอะไรดีๆจะแบ่งปันให้มุมเกษตรก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะก็ลิลลี่เนี่ยจริงๆเท่าที่มุมเกษตรเลี้ยงมาเขาก็เลี้ยงไม่ยากนะคะเพื่อนๆเขาก็เลี้ยงไม่ยากแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงน้อยนะคะ ปัญหาต่างๆมีไม่มากหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เห็นต้นลิลลี่ของมุมเกษตรนะคะ ว่าเขามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเราจะมีวิธีแก้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ เพราะว่าบางอย่างมุมเกษตรก็ไม่รู้นะคะ อย่างใบพวกนี้เนี่ยมุมเกษตรรู้สึกว่าเขาผิดปกติ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพันธุ์ของเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาขาดสารอาหารตัวไหนหรือเปล่านะคะ มุมเกษตรก็ยังไม่มีข้อมูลตัวนี้ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ ใบของเขานะคะ อาการนี้เราต้องรักษาอย่างนั้นอย่างนี้เกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับอัปเดตลิลลี่นะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ที่ได้ทำการปลูกเอาไว้นะคะ ได้ 1 เดือนกับอีก28 วันนะคะ อีก 2 วันก็จะครบ 2 เดือนพอดีนะคะ เขาก็กำลังจะบานแล้วนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดจะปลูกนะคะ สามารถที่จะลงมือปลูกได้เลยเนาะ เพราะว่าสามารถที่จะปลูกแล้วก็ดอกเขาสามารถบานได้ในเมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ